สวัสดีครับอยู่ในช่องพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาดู รถไถ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดเพราะว่ามาไถช่วงเช้า ตอนวันนี้เพราะว่า ฟางเพิ่งจะจุดเมื่อวานแล้วก็ เพิ่งจะมาแล้วก็มาไถวันนี้พอดีเรามาไถช่วงเช้าเพื่อจะไม่ให้เครื่องร้อนแล้วก็ฝุ่นมันจะ ดูดเข้าหม้อน้ำถ้าเราไม่เลือกเวลาไถเพราะถ้าไถตอนกลางวันแดดร้อนๆนี่ เครื่องมันจะร้อนมากเพราะว่ามันเจอ ฝุ่นและเขม่า สีดำที่เราจุดฟางไว้ ถ้าเราไม่ไถช่วงนี้เพราะว่า เดี๋ยวไถกลางวันเครื่องมันจะร้อนเร็วเพราะว่าไอ้ เขม่ากองฟางสีดำนี้มันจะไปอุดหม้อน้ำแล้วก็เข้าหม้อกรองอากาศก็เลยต้องมาเลือกเวลาไถช่วงเช้า เพื่อไม่ให้เครื่องร้อนมาก แต่ว่ารถก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ แต่ว่าฝุ่นมันก็เข้าไปอัดหม้อน้ำเพราะว่า ในการไถเขาก็ยังบอกอยู่แล้วว่าถ้าจุดฟางใหม่ๆนี่เขาห้ามไถเลยนะครับพวกรถไถ ว่า ฝุ่นมันจะเข้าไปอัดหม้อน้ำแล้วก็ฝุ่นหม้อกรองอากาศแต่นี้เราก็ เลือกเวลาไถช่วงเช้า เครื่องมันจะไม่ร้อนแล้วก็ไถประมาณหกไร่ก็อยู่ประมาณ แปดโมงหรือเก้าโมงแล้วก็เสร็จแล้วครับประมาณหกไร่เนี่ยมันก็แดดมันก็ยังไม่ร้อนยังก็ไถได้นะครับ ก็ว่าช่วง บ่ายนี้จะไถไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าฝุ่นเยอะอย่างนี้ ก็ไถแป๊บเดียวก็เต็มหม้อน้ำแล้วครับ สำหรับรถไถเพราะว่า มันดูดแรงมันดูดฝุ่นเข้าตรงที่หม้อน้ำมันไปอัดหม้อน้ำเพราะว่าเราจุดฟางใหม่ๆเนี่ยเขา ในตามความจริงแล้วเขาก็ ที่คำแนะนำมาเขาก็ไม่อยากให้ไถช่วงที่เราจุดฟางใหม่ๆแล้วครับ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องร้อนเครื่อง เครื่องร้อนแล้วก็มันจะ ความสึกหรออะไรเครื่องมันก็จะ อันนี้เร็วขึ้นมันก็จะสึกหรอเร็วขึ้นเพราะว่าเครื่องมันร้อนจัด ก็ถ้าไถช่วงเช้าก็ไม่เป็นไรพอไถเสร็จ แล้วก็นี่เราก็ไปเป่าหม้อน้ำเป่ากองออก มันก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมสำหรับคนที่ เคยเล่นรถไถเคย ออกรถไถมาก่อนแล้วคงจะรู้ดีนะครับว่าคลิปนี้ผมถ่ายมามันจะเป็นความจริงไหมก็ว่าผมเองผมก็ อยู่กับรถตลอด ขับหกล้อขับ หกล้อดำขับอะไรผมก็มีรถหกล้อดำอยู่นะครับผมก็ทำงาน ทำงานในอยู่กับรถมาตั้งแต่เล็กๆผมก็รู้ดีว่า รถ สภาพรถมันใช้แบบไหนหรือหรือ ใช้กับฝุ่นแบบนี้มันจะเครื่องมันจะร้อนไหมหรืออะไรผมก็สามารถรู้หมดครับเพราะว่าผมอยู่กับรถมานาน ที่ผมเองก็มีรถไถ L สี่สิบ แต่อันนี้มันเป็นของ เอ่อลูกเขยที่ ออกมาปีที่แล้วรถยังใหม่อยู่เลย รถยังไม่ถึงไอ้หนึ่งพัน หนึ่งพันชั่วโมงครับรายได้ประมาณแปดร้อยกว่าชั่วโมงเอง แต่ก็คนขับก็ ไถคล่องแล้วครับ รถเพิ่งจะได้ปีเดียว แล้วก็ไถ ก็ไถดีนะครับปีที่แล้วก็รับจ้างได้เยอะเหมือนกันอยู่ประมาณ แปดร้อยกว่าไร่ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะรับจ้าง ก็พอพอได้ค่างวดค่าน้ำมัน ก็ทำของตัวเองไปด้วย แล้วก็นาก็ เยอะ พอ เราก็เลยซื้อรถไถออกมาของเป็นของของตัวเองนะครับเพราะว่าไปจ้างเขาก็ แพงเหมือนกันแต่แต่ละปีก็หมดเป็น สองหมื่นสองหมื่นกว่าๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ ช่วงหน้าแล้วผมจะถ่ายคลิปลงมาให้ดูใหม่แล้วก็กดกด กดแชร์กด <laughs> ไลค์กดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับผมสวัสดีครับ